สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ ชาว YouTube ทำอะไรวันนี้
เอาแมคโครขึ้นครับว่าแมคโครขึ้นได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะลองดูนะครับ
อ๋อ
ลองดูครับลองดู
ทดสอบเอาเจ้ามักไฟ ขึ้นนะครับ เอ้ย เอายางออกก่อนดิ
เอาไว้รองหนู
เอาก็เดี๋ยวมันติด
ติดล็อก
เด้อ เอาออกก่อน
ไม่ติดล็อก
เอาก่อน ดึงออก
ไม่ติด
นี่
ไว้รองผู้หญิง
อุ้มเมนเทนเฮ้ย ว้าใครทำลายกอไผ่ <laughs>
ปั๊บป่า
หยาบ อ่ะ พรุ่งนี้ออกงานขุดครับ นี่ เดี๋ยวจะลองเอาขึ้นดูครับ ว่ามันจะขึ้นได้ไหม นี่ก็ ตัว ขาตั้งนะครับ นี่ มีมาติดรถ ใส่กับน้องเมื่อกี้ ทดสอบดูครับว่ามันเป็นยังไง ผมว่าน่าจะขึ้นได้นะ เอ้ย ระวังโดนตูดรถข่อยเด้อ ง่อย อ่ะ เดี๋ยวมาดูครับ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกครับที่เอาแมคโครขึ้นนะ ตั้งแต่ออกมายังไม่เคยเอาขึ้นเลยครับ เอาขึ้นก็มีแต่เป็นรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวสองคัน ที่เราทดสอบขึ้นวันนั้น เดี๋ยววันนี้จะ ลองเอาเจ้ามักไฟร้อย นี่เจ้าทีเด็ดมักไฟ เฮ้ย <laughs> อ่ะ จะเดินขึ้นเลยหรือเปล่า เบาๆเด้อ เอามาลุ้นกันพี่น้อง โอ้ เต็มพอดีเลยนะ นี่ครับ เวลารถหนักปุ๊บ ลมมันจะปล่อยเอง มันจะ balance น้ำหนักครับ ถอยอีก ถอยอีก แวะ โอ้ โยบยาบ โยบยาบเลยอะ
ไม่มีปัญหาดิ
ฮะ
ได้ ไม่เห็นมีอะไร ไวจัง ไอ้โอนได้เลย
ฮะ
ไอ้โอนได้เลยอ่ะไวจัง
พอดีเลยอ่ะ สองร้อยอันแลบมันนี่เนาะ เนาะ เต็มพอดีเป๊ะ นี่ใช้งานได้จริงครับ อ่ะยกดูสิ ยกไม่ได้หรอก
ยกได้ยกตั้งเลย
เอ้ยไม่ถอย
ถอยอีกแล้วเราพับเอาเลยล่ะ
มันจะหนักหน้าไหม
เออพับพับพับเลยดีกว่าเดี๋ยวยกมือแล้วก็พับเลยดีกว่าเนาะ ดูทรงก่อน
อ่ะเดี๋ยวจัดทรงจัดระเบียบใหม่ก่อนครับ โอ้เตี้ยมากเลยนะ ไปโดนตอไม้ตออะไรนี่ไม่ได้เลยนะพี่น้อง
เฮ้ยยังไม่ได้เปิดเกียร์ปาก
เมื่อ พ่อน้องเนทโทรมา
ไปไหน
<laughs> หางานไม่หาที่ที่ดูดไม่เจอด้วยตอนทงโทรเข้ามาหา นี่ก็ช่วงนี้ก็รถดำไม่มีงานครับก็ให้ทอทงกับ สาวจอยครับ
บอกให้แกนให้ ให้งานตัวหนึ่งด้วย
ของใคร เซตินนะ บอกแล้ว
บอกแล้ว
คู่เอโทรมาอยู่นี่แหละ จะลองพับเข้าดูครับยกแขนไว้ก่อน เฮ้ยป้าป๋ามา <laughs> ป้าป๋ามา นู่น เอป๋าขึ้นมานี่ ได้อยู่
นี่แล้ว ส่งไปแล้ว
<laughs>
ก็สบายไหม ต้องกลัวสายไฟ
เตี้ย มันจะหนัก
โทรศัพท์เขาอยู่ไหนล่ะ
จะรู้บอ
อะไรนู่นนะ
พอดีเป๊ะๆ
คนนี่ ลองพับลงดูเลย ปิดนี้ต้องยกอันนี้
ฮะ
ต้องเราจะใส่
ติดมันต้องยกปุ้งกีก่อน ถึงจะพับได้
เนี่ยเราไอ้ขาตั้งนี่นะ
มันพับไม่ได้มันติดไอ้ตัวนี้เขาเชื่อมล็อกไว้
มันต้องทำแบบว่า
ได้แค่นี้แหละ
ให้พับนอนไปเนี่ยได้มันจะสวย อย่างเงี้ยเลยใช้งาน
หัวมันยกไหม
ไม่
หัวมันดีดไหม
ไม่อะไรเดินขึ้นตึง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 
ถ้ารองอันนี้แล้วมันก็ save ตัวนี้ไง save ตัวนี้ไม่ให้หัก ล้อสกันหนึ่งคนแล้วเนาะ อันนี้ก็สกัน แล้วแต่นี่เละ มันไม่ไปไหน
ไม่เป็นไรมันมันนูน
เตะเยอะ
เดี๋ยว
มันหนึ่งกันไง
มันเหยียบไปเรื่อยๆปุ๊บตัวนี้มันก็จะยุบไปเรื่อยๆมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้เขาเกาะไว้เฉยๆ ลองขับดูหนักไหม
เดี๋ยวไอ้ นี่อะไรนะ
แล้ว ดีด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 ตัวขึ้นให้มันสูงกว่านี้
มันยุบลงเองเนี่ยเมื่อกี้
ตั้งแบบตั้งเอาอย่าให้มันตั้งอัตโนมัติ
ได้อยู่ดี นอน
เวลามันโดนหลุมโดนอะไรมันจะไม่ถูก กดดีดให้มันขึ้นไวเลย
ไป แจ๋ว
ไหนเอานั่นหน่อยดิ พาเทปอ่ะ มันเตี้ยไปโดนตอโดนอะไรอ่ะ น่ะ เนี่ยไอ้นี่มันเตี้ยแท้วะ ไปโดนก้อนหินโดนอะไรใช่มันจะจวนตึกเลยนี่
ยกได้
บะแต่งซิ่งเขายังวิ่งได้เลย
เอาลองดู
จ้าจ้า ไป วาสนาต้องดูไฟในคืนนี้จะลอย
อ่ะ นี่ก็ลองขึ้นเจ้าทีเด็ดมักไฟร้อยครับว่าจะขึ้นได้ไหมนะ นี่ก็ ทรงเป็นยังไงบ้างครับ เอ็กซี ของแท้เลยครับเนี่ย จบคลิปก่อนก็ได้ จะให้สคิดลองวิ่งดูครับว่ามันน้ำหนักมันประมาณแบบไหนนะ อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวไปลองทดสอบวิ่งดูกันครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ